สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอ่านเข้าเส้นกันเหมือนเคยนะคะ วันนี้มากับเล่มนี้ค่ะ สร้างโรงเรียนให้เป็นรังค่ะ เขียนโดยคริสตินฟานมาเตอร์ซาวเออร์และพีทฮอลค่ะ เล่มนี้แปลโดยพัชระสูงเด่นนะคะ จากสำนักพิมพ์ Bookscape ค่ะ นี่คือผลงานของคริสตินฟานมาเตอร์ค่ะ ที่เป็นที่ปรึกษาด้านสุขภาพจิตนะคะ แล้วก็เป็นผู้ให้คำแนะนำด้านการดูแลแผลใจแก่โรงเรียนทั่วสหรัฐอเมริกาค่ะ ร่วมกับพีทฮอลนะคะ นักการศึกษามากประสบการณ์ค่ะ ที่จะพาเราไปเรียนรู้วิธีการสร้างโรงเรียนให้เป็นสถานที่ที่ปลอดภัย แล้วก็ส่งเสริมการเรียนรู้เชิงบวก ผ่านแนวคิดการใส่ใจแผลใจด้วยเทคนิค 3R ค่ะ ซึ่งประกอบไปด้วย relationship นะคะ ความสัมพันธ์ที่มีความหมายยั่งยืน ปลอดภัยระหว่างนักเรียนและผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่ายค่ะ เพื่อให้นักเรียนเนี่ยได้รับการเอาใจใส่แล้วก็มีพลังที่จะเรียนรู้นะคะ ข้อที่ 2 ค่ะ responsibility นะคะ เป็น R ที่ 2 ค่ะ ความรับผิดชอบ ผ่านการมอบหมายงานที่ช่วยให้นักเรียนเนี่ยได้ตระหนักในคุณค่า ศักยภาพ และก็ความสามารถของตัวเองค่ะ เพื่อให้เชื่อว่าตัวเองเนี่ยเรียนรู้แล้วก็ทำสิ่งต่างๆได้ค่ะ R ที่ 3 นะคะ regulation ค่ะ การควบคุม เพื่อให้นักเรียนเนี่ยรับสิ่งเร้าและจัดการกับการตอบสนองทางอารมณ์และพฤติกรรมอย่างเหมาะสมค่ะ แล้วทำไมแผลใจของเด็กเนี่ยมันถึงมาเกี่ยวข้องกับการเรียนรู้ นั่นก็เพราะว่าแผลใจของเด็กๆที่เกิดจากประสบการณ์เลวร้ายในอดีตเนี่ยมันคือปัญหาสำคัญที่ส่งผลกระทบต่อเด็กวัยเรียนอย่างมากค่ะ ทั้งปัญหาด้านการเรียน การเข้าสังคม แล้วก็การเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่เข้มแข็งค่ะ ในเล่มนี้นะคะมีหลากหลายกลยุทธ์ที่น่าสนใจมากๆค่ะ รวมถึงกลยุทธ์ที่จะขอยกมาเป็นตัวอย่างนะคะ นั่นก็คือกลยุทธ์สากลในการเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่ใส่ใจแผลใจนะคะ ที่นักการศึกษาทุกคนสามารถนำไปปรับใช้ได้ตลอดเวลาค่ะ ข้อแรกนะคะ กล่าวสวัสดีทักทาย เพราะมันคือคำพูดพื้นฐานที่สุดค่ะที่จะช่วยให้เกิดบทสนทนาคำกล่าวทักทายเป็นคำพูดที่รับรู้การมีอยู่ของอีกฝ่ายนั่นเอง ข้อที่ 2 การยิ้ม คือการเชื้อเชิญให้ผูกสัมพันธ์ได้อย่างเป็นธรรมชาติและจริงใจค่ะ ข้อที่ 3 การถามสารทุกข์สุขดิบค่ะ เช่น วันนี้เป็นยังไงบ้าง การถามมันคือการแสดงความสนใจอีกฝ่ายนะคะ เป็นการเปิดโอกาสให้เขาได้พูดถึงเรื่องบางเรื่องที่อยากพูด และยังช่วยให้เราได้เห็นแง่มุมว่าอีกฝ่ายเนี่ยเขาเป็นคนยังไงค่ะ ข้อที่ 4 การฟัง คือการเปิดโอกาสให้เราได้เรียนรู้เขาทั้งเป้าหมาย ความปรารถนา ความฝัน และความกลัว มันก็คือการเปิดใจเข้าหากันนั่นเองค่ะ ข้อที่ 5 การเรียกชื่ออีกฝ่าย คือการแสดงให้อีกฝ่ายเนี่ยเห็นความใส่ใจจากใจจริง ว่าพวกเขาเนี่ยเป็นใครในฐานะมนุษย์คนหนึ่งที่มีความเท่าเทียมกันค่ะ ข้อที่ 6 เอ่ยคำชื่นชม คำชมนะคะ มันคือน้ำใจเล็กๆน้อยๆค่ะ ที่จะทำให้คนคนนั้นเนี่ยเขาเชื่อมั่นว่าเขาหรือเธอมีที่ทางอยู่บนโลกใบนี้ค่ะ ข้อที่ 7 กอด ไฮไฟว์จับมือ ชนกำปั้น แตะไหล่ ลูบหัว การสัมผัสเหล่านี้ล่ะค่ะ มันจะช่วยยืนยันว่าทุกอย่างเรียบร้อยดี แล้วก็สร้างความรู้สึกปลอดภัยให้กับอีกฝ่ายด้วยค่ะ เล่มนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นคุณครูผู้ปกครอง บุคลากร ผู้นำโรงเรียน หรือคนทำงานด้านการศึกษาต่างๆเนี่ยควรได้อ่านค่ะ เพราะมันเป็นหนังสือที่มอบข้อมูลเชิงลึกนะคะจาก Case Study ในทุกระดับชั้นค่ะ ตั้งแต่ประถมไปจนถึงมัธยมปลายนะคะ นอกจากนี้นะคะในเล่มยังมีตัวอย่างกิจกรรม แล้วก็ข้อเสนอที่นำไปปรับใช้ได้จริงค่ะ อย่างเช่น การออกแบบการบ้านที่ช่วยปลูกฝังความรับผิดชอบ การสานสัมพันธ์กับนักเรียนในเวลาเพียง 7 วินาที การออกแบบระบบบัดดี้เพื่อช่วยลดจำนวนนักเรียนที่โดดเรียนและลาออกค่ะ เล่มนี้นะคะ นอกจากจะทำให้อนาคตด้านการศึกษาของเด็กๆเนี่ยสดใสแล้วเนี่ยยังช่วยก่อร่างสร้างรังที่ปลอดภัย เพื่อให้เด็กๆเขาได้เรียนรู้อย่างสบายใจ เติบโตอย่างมีศักยภาพ และพุ่งทะยานไปไกลในยามที่พวกเขาโบยบินอีกด้วยค่ะ วันนี้หมดเวลาของอ่านเข้าเส้นแล้วนะคะ ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ